สวัสดีครับอีสานซูดมาบุกตลาดบ้านหนองบากมาก็น้องเปีย
อ่านี่นี่นี่มีอะไรนี่ร้านนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขายร้านแรกมีอะไรบ้าง
นี่ค่ะครับ
ต้องการอะไรไหมคะ
ขอทายเด้อ
ขอทายในเด้อครับ
โฆษณาร้านให้
โฆษณาร้านให้
หายหรือยังเจ็บท้อง
ค่ะ
หายแล้ว
ครับร้านแรกเนาะทางนี้ อันตลาดทางไปบ้านนั่นวลิตน้องลาดเนาะ
ตลาดข้างพันอันนี้ของหวาน
มันน้องบาก
อืมน้องบาก ปลา
ไม่ได้
ปลาแดกบ้านเฮาอีล่ะ
นี่ปลาแดกตอนพร้อมเด้อ
อ่า อันนี้ปลาไว้หนึ่งอ่า
นี่ปลาแดกตอน
อันนี้แม่พรเด้อแม่พรบ้านนั้นบ้านจำปาค่ะ
แม่พรร้านแม่พรบ้านจำปา
อ่า อ่าแม่พรบ้านจำปา
ครับผม
มีนี่ด้วย
ครับ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศครับ
จ้ะ
เองบ่ค่ะ
นะ
เอง
เองเองค่ะสินค้าจากบ้าน
เองบ่เมื่อก่อนเด้อ
กับแมงทอดก็มีเด้อพี่น้อง
อันนี้แม่ทอด
มาเด้อมาเด้อมาอุดหนุนเพิ่นนะ
อันนี้มาฟักเนาะ
ครับหมกพักก็มีครับมาละยี่ยี่สิบยี่ห้าเนาะครับร้านแรกนะครับนี่ เดี๋ยวไปเพิ่งเพิ่นเพิ่งตั้งมือแรกแล้วเนาะแม่ค่ะเสื้อผ้าก็มีเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังกางชุดกีฬานะครับ ขออนุญาตถ่ายนะนะครับ
สวยงามๆให้ได้ลูกได้หลานไม่ยิ่งนะมาแม่
อ่า ค่ะค่ะ
สวย
เป็นเป็นเป็นชุดเอ่อชุดกีฬานะ
กีฬา
ครับชุดกีฬาแล้วก็กางเกง ชุดผู้ใหญ่ก็มีมันกำลังตั้งเด้อนี่พี่น้องมาเด้อมาเด้อร้านต่อไปครับ อันนี้เพิ่นกำลังสร้างเด้อนี่ครับกำลังสิมีซุ้มตรงนี้เป็นน้องบาก
แพ็คนะกล้วยทอดกล้วยทอด
<laughs> อันนี้กล้วยทอดเด้อดิกล้วยทอดนะครับ
เดี๋ยวอย่าเผลออย่าความผมค่อย
อ่าเจ็บไปเจ็บไป
เดี๋ยวเรียกปุกจะเลยเนาะ
สวัสดีครับ ขออยากทายเด้อเดี๋ยวจะเอาลุงลงกลุ่มให้
ลุงเลยขอทายโทษทายโทษ
ค่ะ มีบักแตงโมพร้อมเด้อแตงโมก็มี
เออบ่มีหรอกแถวนี้มีแต่
นี่ครับเจ้าของเพิ่น
แม่เจ้าของตลาด
แตงกวาและแตงจริง
ไปค่ะ
นี่ไงคุณว่า
สุดท้ายก็แตงโม
สวัสดีครับนี่บ่คุณแม่บ่
แล้วก็ไม่จริงอะไม่เจ้าไม่จริงเลย
นี่ไง
อ๋อนี่บ่อ๋อสวัสดีครับ
อะ
เดี๋ยวครับเจ้าของตลาดนะครับ
พ่อพ่อเขาคอยดูเอ
เจ้าของตลาด
<laughs> อันนี้
อ
ครับตามสบายเลยครับ
เจ้าของตลาดนะครับครับ
ครับเออ
เราไม่ไม่
ฝากด้วยนะครับ
ข้าวแก่
ผู้ผู้ใดอยากมาค้า
แก่
กิน
ค้าขายนะครับ
เอาแก่แล้วยังไม่แก่
อันนั้นเลย
เออแต่ผมงอกซื่อ
ฝากด้วยนะครับ
<laughs>
อุ้ยห่วง
มีมีไข่ไก่ผมเด้อพี่น้อง
ๆนี่เห็นมันนั่นน่ะ ห้ามลอกเลียนแบบเวลาพูด
ไปหน่อยบ่ได้ไปไงนะ
ไก่สด
เปิดทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
เปิดทุกวัน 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 มีหยังมาขายโลดไปเก็บ
มีตลาดเช้าตลาดแรงแล้วแต่แม่ค้าจะสะดวก
ไปเก็บเห็ดละค่ะมาลง ไปเก็บเห็ดน่ะ
ตลาดเช้าตลาดแลงค่ะ
มีตลอด
ผ่านมากะ
ผมจะนอกเอาไง
เลยเลยอัน
งมอยู่ผมยังไง
ถ้าถ้ามาทางอันวลิตก็จะ
โรงเรียนวัดหนองลาด
ลองจี้อยู่แล้ว
เลยโรงเรียนบ้านหนองลาดเนาะพี่น้องมันจะเป็นหนองบาก
กดไลค์น้ำแน่
เป็นผักครับ ต่อไปครับ เป็นร้านน้ำนะครับ นี่เด็กน้อย
ด้านหน้าปันขอจีด้วยค่ะเด้
ครับ
อ
ไปข้าวจี้กับมีเด้อพี่น้องเด้อข้าวจี้กับมีครับ
ไปของปลาปูหน่อยนะปูหน่อย
น้ำน้
ของป้าอันนี้ก็มีไอ้หน่อไม้นะครับหน่อไม้ก็มีผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้ต้มกินกับแจ่วก็ได้เด้อนี่
ด้านไหนนี่ด้านตุ้ยๆบ่
ผัก สวัสดีครับขออยากถ่ายด้วยครับ
โฆษณาเอาเด้อนะทางไหนค่ะก๋วยเตี๋ยว
โฆษณา โอ้อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเด้อนี่
ก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมู
อ๋อครับผม
สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นขายผลไม้นะคะเป็นอาหารตามสั่งด้วยค่ะเด้อ
อ๋อครับ
มีอาหารตามสั่งด้วย
ใช่ด้วยค่ะ
ครับ
แล้วอาจจะมีเมนู
เพิ่นกำลังสร้าง
น้ำน้ำมือเศร้า แล้วอาจจะเป็นน้ำมือแรกก็จะมีกับข้าวห่อหมกแบบธรรมชาติด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับผม
แบบว่าเอ่อหมกหัวปีใส่ไก่อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
เมนูนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับ
ต้นข้อเด้อกล้วยต้นข้อ
ข้าวต้นข้อเอ้ยเพิ่นกำลังสร้างนะครับ นี่พี่น้องเร็วๆนี้นะแต่ว่าห้างร้านใดที่เพิ่นนั่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็เอามาขาย
มีเหลืองงัวของ
ไม่ค่อยเลี่ยง
แต่ว่ายังไม่ได้ลง
อันนี้ซุ่มซุ่มซุ่มน้ำอ้อยเพิ่นก็ทันได้ลงเนาะพี่น้อง
อยู่นี่มาคุยกับอาจารย์
ตรงนั้นจะเป็นอัน
อาจารย์ว่าไง
อันนี้ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
เออ
อะไรขายอะไรคะ
เอาจังว่าอันยายแดงเนี่ยพากันมาเบิ่งกันเลยเพิ่นสิจองไว้ จองไว้โลดหามันได้มีของขายซะดอก
อ๋อ
มาอุดหนุนอาจารย์ด้วยนะคะ
มาอุดหนุนอาจารย์ด้วยเด้อ
มาอุดหนุนด้วยเพื่อจะเอามังหุงมาขายเออใครอยากตำมังหุงมาซื้อหมากมันไปตำ
เออ อ๋อ
ตรงย้ำบอกเนี่ย
อืมเออต้องการย่างก็ได้ตัวเออ
ย้ำเรียบร้อยมือเขาเจ้าเองเลย
ไว้อนาคตก็แน่เด้อาจจะมีคนมาตำขายอะก็ได้เด้ได้หน่อยแล้วตำบักหุงขาย
อืม นี่กำลังกำลังจับจองพื้นที่เนาะผู้ใดอยาก
เออเออ
อ่ามันก็ยังมีว่างอยู่เด้อพี่น้อง
จ้า
ถ้าไผอยากมาค้าขายก็มาได้
เวลาผู้ว่าสิจองนี่ละอืมกำลังคุยกับสร้างเออกำลัง
ยังมีถ้ามีเอ่อ
หาสร้างหานั่น
แม่ค้าหลาย ๆ มันก็สิ เป็นตาย่างเนาะบ้านเฮาก็สิ
เออเออเอามาเริ่มต้นกัน
เนาะค้าขาย
ยังคือคักแล้ว มันยังสิคือคักอยู่ดอก
อ่า
อ่าเออมันเหมาะ เพราะว่าถนนหนทางเขาก็สะดวกอะนะมองจอดรถเขาก็บ่อึด
อันนี้บ้านหนองบากอะพี่น้อง
เออ เออ
บ้านเฮา
เขาตายอยู่เด้อ
เนาะ
ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มีมีอาหารขายแล้วล่ะ บางร้านเนาะครับก็แวะเวียนย่างมามาเบิงมาซื้อได้ครับ
มีทุกวันนะคะ
มีทุกมื้อเพิ่นก็จับจองพื้นที่จั่งซี้ก็ว่างนี่ก็สามารถที่สิมาจองได้เด้อครับ มาติดต่อจองได้เด้อครับ
หน้าบาทเลย
มีไอ้เครื่องเล่นเด็กน้อย นี่ถ้าว่าแชร์ขึ้นนี่เด็กน้อยนี่สิมักมามาเล่นครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุนไทยบ้านเฮาได้เด้อครับ อีสานซูดมื้อนี้ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.